สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้าน พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย Hardware House Smiley ไอ ที และ NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ OverclockZoneTV นะคะ กับเก้ค่ะ
ครับผมฟลุ๊กครับ
ค่ะ พบกับเราสองคนต้องมี Product ใหม่ๆ มานำเสนอ
ใช่แล้วครับ วันนี้เรามี product ใหม่จากทาง BlackBerry
BlackBerry เป็น
ชื่อก็คือ BlackBerry PlayBook นั่นเองครับ
อ๋อค่ะ เป็นแท็บเล็ตจาก BlackBerry ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วน้องเก้รู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ เพราะเปิดตัวมาสักพักแล้ว
ก็นานพอสมควรแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณเกือบปลายปีที่แล้ว
ใช
นะครั่บ ตัวทาง BlackBerry เนี่ยครับ ก็คือได้ทำการเพิ่มเติม
ค่ะ
OS เข้าไปเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่
อ๋อเปลี่ยนเฟิร์ม
ให้กับ BlackBerry PlayBook
แวร์ใหม่ อ๋อ
ใช่แล้วครับ
อัปเดตนั่นเอง
ถูกต้องก็เป็นเป็น
ค่ะ
OS เวอร์ชัน สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
ใช่ ก็จะมีฟีเจอร์กับ interface หน้าตาใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู
อืมค่ะ
product เจ้าตัว BlackBerry PlayBook กันหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงกัน
ได้ค่ะ
ครับ เชิญไปดูกันเลยครับ
ค่ะ แล้วเจ้าตัว BlackBerry PlayBook นี่นะคะ ก็อยู่ในมือของเก้เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่
อืมแต่ดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะคะพี่ฟุก
อ่าใช่ครับ เพราะว่าตัว BlackBerry PlayBook ตัวนี้ครับ ก็เป็น
ค่ะ
PlayBook ตัวเดิมนั่นเอง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าที่พิเศษก็คือ BlackBerry PlayBook ตัวที่วางขายอยู่ณปัจจุบันนี้ทาง
ค่ะ
BlackBerry เขาได้เพิ่มเติมเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เข้าไป
อ๋อ เฟิร์มแวร์ตัวใหม
ซึ่ง่เป็นเราเรียกมันว่า OS สองจุดศูนย์นะครับ
สองจุดศูนย์
ซึ่งจะมี ยู ไอ หรือว่า
ค่ะ
Interface Graphic
ค่ะ
ต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันอีเมลที่เป็นทีเด็ด
อืมค่ะ ทีเด็ดเลย
สำหรับเจ้าตัว สองจุดศูนย์ นี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีแอปอีเมลของ
ค่ะ
BlackBerry นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาลองรีวิวกันหน่อยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เจ้า PlayBook นี่จะมีพอร์ตอ่ามินิอ่าไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะจะได้เสียบต่อหน้าจอได้ง่ายๆนั่นเอง
ใช่จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เสียบปุ๊บ
ปุ๊บ ปุ๊บ
ติดเลยไหม
อุ้ย
อันนี้ติดอ่าติดแล้วนะครับ
อุ้ยติดเลย
ก็รวดเร็วดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ ภาพเหมือนกันกับในหนัง
หน้าตาจะแปลกแปลกไปหน่อยนึง ไม่แปลกแล้วครับ
ค่ะ
ก็คล้ายๆของเดิมนะครับ ก็ interface จะเป็นไอคอนลักษณะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ แต่ที่มีพิเศษก็คือแอปที่เป็นอีเมลเข้ามา ซึ่งจะอยู่บริเวณตัว
ค่ะ
Message ตรงนี้นี่เองนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
อึ๊บมาแล้ว
นี่ ใช่ครับ นี่ครับ เป็นแอปที่ทาง
ค่ะ
BlackBerry ได้เติมเข้าไปในตัว สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นอีเมลพี่เองนะฮะ เกจะไปดูหนังไหมครับเนี่ย
อ๋อขอมันก่อนใครเนี่ยนะคะ
ขอมัน
มันกันก่อนใคร
มันกันก่อนใครจองตั๋วล่วงหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแอปอีเมลที่สาวก
ค่ะ
BlackBerry BlackBerry เนี่ยรอกันมานานนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เป็นสเปคสักหน่อยดีกว่า
อ่า
นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
มาเลย ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
อ่าค่ะ
สเปคก็อย่างที่บอกครับ โมเดลก็เป็นยังเป็นตัว BlackBerry PlayBook เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ ส่วน OS version แน่นอนครับ มาเป็น สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ความจุอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ
โอ้โห
ใช่
ค่ะ
เห็นได้ว่ามันมีพอร์ตที่ดี มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลยทีเดียว
อันนี้มันเพิ่มขึ้นจากเวอร์ชันก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นตัวเกมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ลองเล่นแล้ว
เป็นไงน้องเกน้องเกได้เนี่ย
แค่ว่าเสียงมันคมชัดมากๆเสียง
เสียงออกจากตัว
ใช่ออกมาจากแท็บเล็ตแต่ว่าเสียงชัดมาก
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวลองดูเราลองใช้เกมที่เป็น Need for Speed Undercover นะครับแอปตัวนี้นั่นเอง
ค่ะ
ลองดูแล้วกัน Optimize for BlackBerry PlayBook คือแสดงว่าเขาปรับแต่งมาให้เพื่อใช้กับ PlayBook โดยเฉพาะ
Playbook เท่านั้น
นะครับ มาแล้ว
อื้อหือ
เสียงก็ดังพอสมควรนะครับเนี่ย
เห็นไหมเสียงดัง
มาเลือกรถก่อนดีกว่าไหม คันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่า
ได้ยินเพลงแล้วตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกิน
เสียงของเจ้า PlayBook ก็
ค่ะ
โอเคนะครับเสียง่ดีในระดับหนึ่งเลย
ใช เรียกว่าเสียงมันดีเลย
อ่ามาดิฟก่อนซะอย่างนั้นนะครับ
ฟลุกอย่าแพ้เขา
ไม่ไหวแล้วน้อง
เร่งเครื่องหน่อยค่ะพี่
ค่อยๆไปครับเกียร์เจ้ย
โอ้ย
พี่ก็ไม่ถนัดแท็บเล็ตอย่างนี้ซะด้วยสิเล่นเกมขับรถแบบนี้นะครับ
นี่พอเล่นเกมจะแพ้บอกไม่ค่อยถนัด
ก็อ้างไปอย่างนั้นแหละเหมือนเล่นวินนิ่งอ่ะ
เออพอนั้นเสร็จไม่ค่อยถนัด
เออ ใช่ไหม
จอไม่ดีอะไรจอไม่ดี มองไม่เห็น
อ่าชนซะ
อ่ะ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 
อ่ะพอแค่นี้พอละกันนะครับก็เป็น
ค่ะอ่ะแพ้แล้วแพ้แล้วก็ต้องพอละ
พอแล้วแล้วก็ทำเป็นนิ่งไปนะครับ
อืมค่ะ
จะมีตัวอ่าหน้าตาก็วิธีการออกจากเมนูเข้าสู่แอปพลิเคชันเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือการ
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
การหดก็คือเราต้องหดจอเข้ามาแบบนี้นะครับ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ผมเข้าแอป
ค่ะ
อะไรดีล่ะ แอปเกมตะกี้นี้อ่า
รูปถ่ายอ่าค่ะ
แอปเกมละกัน คือเวลาเราจะออกจากแอปเกมใช่ไหมครับ ก็ต้องหดมันออกมาอย่างนี้
ค่ะ
ฟึบ
อ๋อค่ะ
อ่าตอนแรกพี่ก็งงเหมือนกันว่าจะออกยังไงเพราะมันไม่มีปุ่ม
ใช่ใช่
home ไม่มีปุ่ม home เลย
ไม่มีปุ่ม Home มีแต่ปุ่ม power ใช่ป่ะคะ แล้วก็เอ่อ volume อืม
ใช่ volume แค่นั้นเองเราก็ถือเป็น port แล้วนะครับตอนแรกพี่ก็นั่งงมเข็มอยู่นานว่าจะเอาออกยังไงนะครับก็คือฟึดออกมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ต้อง
แล้วปิดออกมาอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเบราว์เซอร์กันหน่อยดีกว่าว่าเบราว์เซอร์จะเป็นหน้าตาของเบราว์เซอร์ บี บี เป็นยังไง ก็คล้ายๆกับตัวเบราว์เซอร์ใน บี บี
ใช่ค่ะ
มือถือนั่นเองนะครับ อ่าเขาจะมี bookmark แบบนี้มาให้ด้วย
อืม
เอาอะไรดีโอเค YouTube แล้วกันเนาะ
YouTube ค่ะง่าย
อ่า นะครับ
ๆอืม ค่ะ
ก็จะเข้าสู่ตรงนี้ ดูรายการอะไรดีครับน้องเก้
ดู Overclock Zone สิคะ
ต้องครับ
รายการดีที่สุด
เก้นี่ขายของไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ เออความคมชัดของภาพ
ค่ะ
ก็อันนี้คือเราต่อออกจอที่เป็นอ่า Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ
ค่ะ
พี นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
อื
ก็ความเร็วในการเข้าเบราว์เซอร์ก็ถือว่าเร็วนะครับ
ม เร็วค่ะ
สวัสดีครับ
แฟลชใช้งานได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ
ปกติเลยนะครับเนี่ย
Overclock Zone ที วี
โอ้โห เสียงดังมาก
วันนี้เป็นเทปแรกครับ ผมขอแนะนำผมโดมปกรณ์ลำครับ ส่วนด้านนี้พี่ถั่วแระครับ สวัสดีครับพี่ถั่วแระครับ
สวัสดีครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างครับ
ก็ไปได้เรื่อยๆครับ
ไปได้เรื่อยๆนะครับ
จำพี่ปูได้ไหมน้องเก้
บางทีก็หนี
จำได
จำได้ใช่ไห้มช่วง
ไปสังเกตธุรกิจบ้าง
มาเทปแรกมา
นี้แก
อ๋อเหรอครับไม่ใช่
ถึงฮาเลย อืม
นี่คือวันนี้เราก็เป็นวิทยากร
วันหลังเราจะเปิดรายการแบบนี้บ้าง
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นวิทยากรผมก็รับ
อันนี้เราก็ย่อ thumbnail ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
หน้าที่เป็นพิธีกรส่วนคือปูครั้งแรก
ค่ะอ๋อ
ครับแล้วก็
นะครับ แล้วก็ภาษาเอ๊ะ
ย่อได
ใช่ย่อ้ได้โดยที่ตัวเบราว์เซอร์ก็ยังทำงานอยู่
มาทางเพลงหรือมาทางเอ่อ มารู้จักกัน
อืมค่ะ
นะครับ
ได้ยังไงครับ ก็วันนั้นไป
อ่า ปิดละกัน ไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับ
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเก้จะเล่น บี บี Chat บี
อืม
บี เอ็ม เนี่ยอืม
อ่า ใช่ตัว PlayBook เนี่ยครับ จะมีอ่าตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
ค่ะ
บี บี Messenger
ค่ะ
BlackBerry Messenger นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตัว PlayBook เนี่ยใส่ซิมไม่ได้
อ๋อ
ฉะนั้นมันก็ไม่มีวิธีที่จะเปิด service มัน วิธีการใช้งานคือต้องมีตัว BlackBerry อีกตัวหนึ่ง
อีกเป็นเครื่องโทรศัพท์อ๋อค่ะ
ที่เป็นมือถือ ใช่ เราต้องมามา sync กับเจ้าตัวนี้
อ๋อค่ะ
ครับ ถึงจะสามารถใช้งานที่เป็น บี บี Pin ได้นะครับ
แต่ว่าใช้กับ บี บี เครื่องไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องล็อกกับเครื่องนี้เท่านั้น
ใช่ครับ ต้องมา sync กันก่อน นั่นเองครับ
อืมค่ะ
โอเค ก็เป็นหน้าตาแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช่ครับ OS ก็ดูใช้งาน
มากๆ ใช้งานง่าย
ง่ายนะครับ
present งานนี้เนี่ยง่ายเลยนะคะ
present งานก็ง่ายนะ เพราะว่ามีพอร์ตเอช
อืม
ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ออกไม่ได้
นะครับ เนี่ยตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าวิธีการแก้ปัญหามันต้องฝึกความคุ้นเคยกับมันอ่ะได้แล้วโอ้โล่งไปนะครับ เกือบแป๊กนะครับ
<laughs>
มาดู Apple เดี๋ยวดีกว่านะครับ Apple ก็เป็นของ
ค่ะ
OS สองจุดศูนย์ นะครับ
อืมค่ะ
อ่าก็จะมีแอปพลิเคชันของ BlackBerry ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยฟรีเลยใช่ไหมน้องเก้
ใช่แล้วนี่ไงมีฟรีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรครับ
เคิร์กบอร์ด
Curveboard อยู่ไหนนะ Clockboard นะครับ ตัวตัว Snack อีกหรือเปล่า ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีมาให้ดาวน์โหลดกันในหน้าของอก็มีหมวดเกมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็แยกเป็น category อ่ามี top free อ่าเราเราคนใช้เงินของฟรีอยู่แล้วนะครับ
อ๋อมีเก ม ใช่ค่ะ
ใช้ฟรีดีกว่า นี่ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แอปที่มีอยู่ในตัว PlayBook
ค่ะ
รู้สึกว่า BlackBerry ก็ทำตัวแอปเนี่ยบางอันเนี่ยให้เข้ากับ PlayBook โดยเฉพาะ
อ๋อ
คือบางที บี บี จะเป็นหน้าจอขนาดเล็กๆ ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะใช่
บี บี บางรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นที่เป็นทัชสกรีนก็มี
อืม
ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีแอปที่สามารถเล่นแบบทัชสกรีนได้
อืม
นั่นเองนะครับ ก็ต้องดูว่าอีกหน่อยจะมี Angry Bird ใน PlayBook หรือเปล่า
แค่ว่าอีกไม่นานจริงๆอ่ะ
เนาะอาจจะมีการเข้ามาทำในส่วนนี้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอเค ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว
ใช่ค่ะ
BlackBerry PlayBook ในเวอร์ชันที่เป็น OS สอง
OS สองจุดศูนย์
จุดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง BlackBerry Thailand
Thailand
ที่ได้ส่งเจ้าตัว
BlackBerry PlayBook อันนี้แท็บเล็ต
อ่าได้มาให้เราลองเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมฟลุกครับ
ใช่ค่ะ เก้ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ